ของคนนี้เป็นแบบนี้คนนี้เป็นแบบนี้
ใช่
นะครับ
น้องไมค์ก่อนน้องไมค์4EVE ถือว่าเป็นวัยรุ่นที่สุดเลย
ค่ะ
ครับผม
เคยไปเดินงานวัดไหมน้องไมค์
<laughs> เคยค่ะเคย
เป็นยังไงมั่ง
ก็ สนุกดีนะคะแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยได้เดินแล้วเพราะว่าอยู่ในกรุงเทพด้วยก็ไม่ค่อยมี
งานวัดยุคน้องไม้นี่เป็นยุคมีอะไรบ้าง
จริงๆเมื่อกี้ที่พี่แจนพูดหนูก็เห็นทุกอย่างเลยนะคะที่แบบพูดมา ก็เคยแบบไปปาโป่งชิงช้าสวรรค์เล่นบิงโกแล้วก็ไอ้ตรงที่แบบมีของเล่นเยอะๆแล้วก็เอามาขายอะ
อ๋อแสดงว่าไอ้สิ่งที่
แล้วแต่เราจะชอบรสไหน เอายาวแค่ไหนอะมันอยู่
อันนั้นปลาหมึก ไปถึงปลาหมึกแล้วนะ
ขายด้วยกันนะขายร้าน นั่น
ค่ะ
เคยเห็นใช่ไหม
เคยเคย
ผมชอบแบบ
ขอให้เร็วๆนี้เรากลับไปเที่ยวงานวัดกันได้โดยเร็ว
ได้ฮะ
นะครับอ่ะ
ครับผม
คุณผู้ชมครับวันนี้ครับน้องไม้พี่ดาวนะครับพี่ประชานะครับใครจะได้เข้าไปรอบแจ็คพอตกับเรานะฮะสักครู่เดียวเดี๋ยวมาลุ้นกันกับพวกเรา
เวทีทอง
เวทีทอง ลาอะไรครับ
ลาอะไรครับ
ลา
ครับ มาแล้วครับน้องไม้นะครับเต้นไฟติดเป็นคนแรกนะเป็นอย่างไรดูที่จอไว้ พยางค์ครับง่ายๆครับน้องไม้พร้อมแล้วเริ่มครับ
เออลาไปก่อน
มีคำว่าลาพยางค์แรกครับ
ลาอะไรครับ
ลาอะไรครับ
ลา ลาลาพักร้อน
อะไรยังไงนะครับ
ยังไงพี่พัชชารู้ได้ยังไง
เออ กัน
มีคำว่า กันครับพยางค์ที่สองแต่ยังไม่ใช่คำตอบนะฮะ อันนี้คือขยักแรกก่อนนะครับ
ข้ออื่นๆไม่มีกัดแบบนี้แล้ว
ครับผมเอาละฮะ ทำให้คุณประชานะครับตอบถูกรอแข่งเกมหน้ายืนรอดูว่าใครเป็นอันดับ1อันดับ2ต่อจากคุณนะครับ
น้องไม้นะครับต่อยไฟติดนะครับได้3พยางค์ครับน้องไม้ครับไม่ยากครับพร้อมแล้วเริ่มครับ
เห็นอะไรตอบมาก่อนครับ
เอ ยาง
อะไรฮะ
ยางธงนักเรียน
มีคำว่ายางพยางค์แรกครับ
ยางพยางค์แรกได้น้องไม้ครับ
อะไรอ่ะ
พร้อมแล้วเริ่มครับ
เออ เออ
อย่างไรฮะ ตอบมา
นักเรียน ฟู ฮะ ผงอะไรอ่ะ
ยังไม่ได้คำตอบนะครับน้องไมค์คิ้วจะชนกันอยู่แล้วน่ะ
สีขาวๆเป็นเม็ดๆอ่ะ
โอ้มีร่องอยู่ตรงกลางด้วย นะ
ร่องอะไรคะ
อะไรฮะ
ร่องอะไรหนู
เป็นร่อง เขาได้เป็นร่องของแบบ
อยู่ตรงเม็ด
เป็นการแบ่งแยกให้อยู่
ใช่ ชัดเลยชัดเลยยางอะไรน้องไมค์ ถ้าพร้อมแล้วเริ่มครับ
ยางพาราค่ะ
ยางพาราก็ถูกต้อง
อ๋อนี่คือยาเหรอเม็ดเดียว
ใช่ฮะเป็นยาพาราไงยาพาราเราก็รู้อยู่ว่าเป็นลักษณะแบบไหน ภาพสุดท้ายครับ
ดูไฟไปด้วย น้องไมค์ครับ ไฟขึ้นนะครับ ไม่ว่ายังไงก็ตามแต่น้องไมค์ได้สิทธิ์ตอบนะครับ
ครับ
ภาพเป็นอย่างไรดูที่จอครับ
เออ สัตว์ กบ งูหนู วัด จิต เออ
ไม่มีเลยครับ
ยังไม่มีเลยนะครับแต่วนๆอยู่แถวคำตอบพร้อมแล้วเริ่มครับ
คางคกเหรอคะ
มีคำว่าคางคกครับพยางค์ที่1และ2ครับ คางคกอะไรฮะ
คางคกอะไร
คางคกอะไร
ขึ้นวอ
ถูกต้อง
ทันพอดีทันพอดีว่าเป็นคางคกไม่ใช่กบ
ของครับ สรุปอันดับสรุปคะแนนกันหน่อยนะครับตอนนี้พัชชามาเป็นอันดับ1มี10คะแนน น้องไม้ครับมาเป็นอันดับ2มี10คะแนน พี่ดาวของมีครับมาเป็นอันดับ3นะครับมี0คะแนนครับ
พี่ดาวรวมไปถึงพี่พัชชานะฮะเกมนี้จะเป็นเกมตัดสินแล้วนะครับว่าใครจะเข้าไปรอบแจ็คพอตนะฮะคะแนนเพราะฉะนั้นรวบรวมคะแนนได้อีก20คะแนนนะครับ
ครับ เอา
นี่
ทางอะไรรู้ไหม
ทางช้างเผือก ทางตรงกันข้าม
ไม่ใช่
แบบหนึ่ง
ก็รู้ถ้ารู้จะไปด่ามันทำไมล่ะ ฮะ
เขาได้20คะแนนแล้ว
10 ครับ
ใคร
ทีม
ครับผมน้องไม้ครับจะเลือก drive หมายเลข1หรือ2ครับ
เออ หนึ่งก็ได้ค่ะ
1ก็ได้ใครบังคับเหรอครับ ครับผมอ่ะ เลข1นะครับ
เบอร์1ครับโอเค อ่ะมาดูน้องไมค์กันบ้างนะครับไม่ยากครับน้องไมค์ครับหาคำแรกให้เจอไม่ได้ข้ามไปก่อนนะครับ พร้อมไหมครับ
ค่ะ
ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มครับคู่รักชื่นชีวาเธอเข้ามาเลยแตกแยก
ข้ามค่ะ
สำนวนหมายความว่าไม่ช่วยแล้วยังมาขัดขวาง
เออเออ เอ้ยข้ามค่ะ
ขีดเขียนไปทั่วผนังรั้วทั้งกำแพง
พวกนี้เขาเรียกพวกอะไร
อะไรวะข้ามค่ะ
โทรศัพท์พกพาติดไปมาทุกที่
โทรเลข
ไม่ใช่
โทรศัพท์เลยลูก
โทรศัพท์เหรอคะ
โทรศัพท์อะไรที่เราใช้ทุกวันนี้เขาเรียกอะไร
โทรศัพท์มือถือ
ถูกครับมีคำว่ามือครับ
ทั้งติดต่อทั้งจัดการทำงานไม่ได้หยุด
มืออะไร
มือเป็นระวิง
ถูกครับ
เพิ่งจะเริ่มเมื่อวานความชำนาญยังไม่มี
มือใหม่ มือใหม่
ถูกครับ
สำนวนคำนี้ดูเป็นคนดีแต่ทำชั่ว
มืออะไร
ข้ามค่ะข้าม
ของที่ผ่านการใช้เราได้มาอีกทอดหนึ่ง
มือสอง
ถูกครับ
จะสู้ด้วยสิ่งนี้ไม่มีอาวุธถือ
มือเปล่า
ถูกครับ
มีอาวุธคู่กายปกป้องเจ้านายและคอยยิง เดี๋ยวทวนก่อนนะ คู่รักชื่นชีวาเธอเข้ามาเลยแตกแยก
มือที่สาม
ถูกครับ
มือที่สาม สำนวนหมายความว่าไม่ช่วยแล้วยังมาขัดขวาง สำนวน
มือไม่พายเอาเท้าลาน้ำเหรอ
สุภาษิตเลย
ใช่
ขีดเขียนไปทั่วผนังรั้วทั้งกำแพง
มือบอล
มือบอล
มือบอลถูกต้องสำนวนคำนี้ดูเป็นคนดีแต่ทำชั่ว
อันนี้อะไรอะคะ
มือถืออะไร
มือ
มือถือสากปากถือศีล
มีอาวุธคู่กายปกป้องเจ้านายและคอยยิง
มือขวา
มือขวาที่ไหนแล้วไม่ใช่
มือปืนเหรอคะ
อ๋อมือปืน
มือปืน
ปืนนะนอกนั้นน้องไม้ได้หมดเลย
ครับผม ครับผมทำไปได้ทั้งหมดนะครับ5ข้อครับ10คะแนนรวมของเดิม10คะแนนเป็น20คะแนนครับ
20 คะแนนแล้ว
ต่อไปพี่ดาว ไปไหน อยู่ก่อน
ขึ้นมาก็ไม่ยากแล้ว
พร้อมแล้ว
พี่ดาว
อย่าบอกว่าตอบประวิตรอีก
แค่ประยุทธ์ก็พอแล้ว
ปณิธาน
ปณิธาน
อ๋อ
ปณิธาน
แน่นะครับผมตอนนี้นะครับคุณพัชชานะครับผมมาเป็นอันดับ1มี28คะแนนน้องไมค์ครับมาเป็นอันดับ2มี20คะแนนพี่ดาวครับมาเป็นอันดับ3มี16คะแนนเพราะฉะนั้นวันนี้น้องไมค์และคุณพัชชาเข้ารอบพี่ดาวตกรอบครับ
ก็ช่วงนี้มันค้าขายไม่ได้ก็อดทนกันหน่อยแล้วกัน
ขาย
กับข้าวมือสอง
ไม่เคยเห็นนะกับข้าวมือสองอ่ะ
ผมแล้วเขาเรียกว่าฝากติดตาม
ฝากติดตาม
งาน ผลงาน ตอนนี้
เดี๋ยว นี่เขาไม่ได้
มองได้ตาเปล่าถามว่าเรารู้ไหมน้ำหนักไม่รู้
สุดยอดไอ้โอ้
ชา
กำลังใจซึ่งกันและกัน
บอกแค่คำพูดไม่พอต้องอยู่ให้
สตาร์ทยังไม่ติดด้วย แตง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 
โอ้โห
เฮ้ยจีบด้วย
ลิเกนัก
แทงโป๊ะตึงตึง
จะพาน้อง
โป๊ะตึงตึง โป๊ะตึงตึง แตงแตงแตง
ขอบคุณคุณแม่ที่กาฬสินธุ์ทอเสื่อมาให้ลูก
โอ้โหหรือเปล่าทำมาได้ยังไง
ผมหยอกเล่น
ไม่ต้องไม่มี
มือละนาดเอา เพราะว่าไอ้จะ
ใครอยากดูคณะชูศรีเชิญยิ้มมีครับผมอ่ะเรามาจำอวดให้กันอ่ะวันนี้จะ
โลแล้วถึงหลายโลถึงขนาด
เปรียบเทียบกับเป็นดีว่าแล้วต้องใส่ชุดราตรีที่มัน
น้องไม้ล่ะน้องไม้มีความเห็นอย่างไรกับชุดลิเกครับ
มันดูเหมือนจะหนักแต่ก็ดูไม่ได้หนักขนาดนั้นก็เลยไม่แน่ใจไม่รู้เลยค่ะมีคำใบ้ไหมคะ
อ่ะเพราะฉะนั้นนะครับกระดานอยู่ในมือแล้ว อ่ะโอเคนะและชุดลิเกนี้ เปิดครับ
4 กิโลนะครับไม่มีจุดไม่มีขีดนะครับ
พี่ประชาครับของพี่ครับ
เอ็นเอียงไปทางไหน นะครับผมพี่
ก็ไม่เป็นไร
อ่ะได้เวลาครับพี่แจ๊ดครับ น้องไม้ รับไปเลยครับ นี่อันนี้
ใส่ไงเมื่อกี้ถ้าใส่จะจบเลย
บอกเหรอคะ
ก็เมื่อกี้ที่
ทำไงนะ
หนึ่งแต่ว่าคือไม่อยากให้รายการตื่นแบบตื่นตระหนกไง
อยู่บ้านเคยรำคาญตัวเองไหมผม
ก็มีจากรายการวิทยุนะคะแล้ว
ค่ะก็ตอนนี้4EVE ก็มี อินสตาแกรมของวงค่ะ IG Twitter TikTok Facebook ค่ะก็ติดตามพวกเราได้ในช่องทางพวกนั้นหมดเลยค่ะ
ครับผมครับ
ขอบคุณครับ
จะออกไปไหนก็ต้องระบุ โดมน้องตาออมและน้องตั้ม
สวัสดีครับภาพนี้ครับตาออมมีทั้งหมด3พยางค์
ชลบุรี
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่จ้ะภาพนี้ครับตั้มครับ5พยางค์
น้ำใจ
มีคำว่าน้ำมีคำว่าใจครับ
ภาพนี้ครับ2พยางค์
ระฆังดำ
แครอท
ไม่ใช่จ้ะ
แว่นระฆัง
ไข่ปิ้ง